มือใหม่จะหัดเล่นหุ้นต้องรู้คำศัพท์อะไรบ้าง สวัสดีครับ วันนี้โค้ชกวงสอนเล่นหุ้น เราจะมาคุยกันว่ามือใหม่เนี่ยจะหัดเล่นหุ้น ต้องรู้คำศัพท์อะไรบ้าง โอเค มาดูกัน อ่ะ นะครับ มาดูกันเลย มาดูกันเลย นะครับ เนี่ย มาดูเหตุผลก่อน เนี่ยทำไมเราต้องลงทุนในหุ้นนะครับ ด้วยเหตุผลสี่ประการเนี่ย ท่องจำให้ดีเลยนะครับ เงินเฟ้อนะครับ ของ คำว่าเงินเฟ้อเราต้องรู้ก่อนว่าคำว่าเงินเฟ้อคืออะไรนะครับ เงินเฟ้อก็คือว่าเงินเนี่ย เท่าเดิมนะครับ แต่เวลาผ่านไปซื้อของได้น้อยลงเพราะของแพงขึ้นอันนี้เขาเรียกว่าเงินเฟ้อนะครับ โอกาสทำกำไร โอกาสทำกำไรคืออะไรนะครับ โอกาสก็คือว่าความเป็นไปได้ที่มันจะมีกำไรนะครับ แล้วก็มันมีโอกาสในการขาดทุนด้วยนะครับ มีความเป็นไปได้ด้วยที่จะขาดทุน ไม่เหมือนกับการฝากเงินในธนาคารที่เงินต้นยัง ยังอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องศึกษาให้ดีๆนะครับคำว่าการถูกโกงนะครับ ขอให้ จำคำนี้ดีๆนะครับ บางคนเนี่ยอยากเล่นหุ้นนะครับ ไปฝากเพื่อนเล่นนะครับ หรือจะไป มีใครไม่รู้ติดต่อมาทาง Facebook นะครับ บอกว่ารับลงทุนนะครับ คุณเอาฝากเงินเข้าไปนะครับ โดนโกงแน่นอน เพราะฉะนั้น อยากลงทุนในหุ้นนะครับ ติดต่อโบรกเกอร์นะครับ ติดต่อธนาคารนะครับ แล้วก็เราอยากควบคุมความเสี่ยงได้นะครับ ต้องเลือกหุ้นที่จ่ายปันผลเท่านั้นนะครับ ปันผลคือเงินที่จ่ายนะครับ บริษัทเขาทำธุรกิจแล้วก็มีกำไรนะครับ แล้วก็เอามาจ่ายเป็นส่วนแบ่งของเรานะครับ อันนี้คือคำว่าปันผล เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมได้คำศัพท์เยอะแยะเลยนะครับ ใครฟังไม่ทันหรือไม่เข้าใจย้อนไปดูนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นคลิปนะครับ เนี่ยมีความมั่นคงนะครับ ความมั่นคงก็คือว่า ระยะยาวเนี่ยเวลาเราซื้อหุ้นแล้วเนี่ยมีปันผลออกมาสั่งอย่างสม่ำเสมอนะครับ เราชีวิตก็จะมีความมั่นคง เรียกว่ามีเงินนะครับ โดยที่ไม่ต้องทำงาน อ่า อันนี้เรียกว่าเป็นความหวังสูงสุดของ คนหลายๆคนนะครับ ที่มาลงทุนนะครับ หุ้นคืออะไร บางคนอยากเล่นหุ้นยังไม่รู้ว่าหุ้นคืออะไรนะครับ บางคนบอกว่าหุ้นมันก็คือหวย จริงๆไม่ใช่นะ เห็นไหม เมื่อก่อนเราเคยบอกว่าเพื่อนมาบอกว่าเฮ้ยหุ้นร้านกาแฟนี่หว่า หุ้นกันเปิดร้านอาหารดีกว่า เนี่ยก็คือสี่ สามสี่คนเนี่ยเอาแบ่งเงินมาลงขันกัน แล้วก็ ทำธุรกิจสักอย่างหนึ่งนะครับ พอมีกำไรก็มาแบ่งกัน อันนี้คือหุ้นนะครับ แต่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ บริษัทเหล่านี้เนี่ยมีบริษัท สี่ร้อย กว่าบริษัทเลยเยอะแยะเลยนะครับ ที่เขาต้องการหุ้นส่วนนะครับ แล้วเราเนี่ยก็มีเงินก็เอาไปลงกับเขานะครับ ปลายปีก็มี ส่วนแบ่งมาจ่ายให้เรานะครับ แต่ใน หุ้น สี่ร้อย กว่าบริษัทในประเทศไทยนะครับ มีแค่ร้อยบริษัทแรกนะครับ ที่ติดอันดับเซ็ตร้อยนะครับ ที่อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ แล้วก็มีสุดยอดนะครับของหุ้นนะครับ ที่อยู่ใน เซ็ตห้าสิบ ที่เรียกว่าเป็น ห้าสิบ ตัวแรกที่ คัด หุ้นที่ดีที่สุดนะครับ มาให้นะครับ อันนี้เราต้องไปดูกันนะครับ อ่ะ แล้วก็ กำไรผลตอบแทนของหุ้นมีอะไรบ้าง อันนี้ก็ต้องรู้คำศัพท์ก่อนนะครับกำไรจากการซื้อขายนะครับ เงินปันผลนะครับนี่กำไรจากการซื้อขายก็คือ ซื้อหุ้นในราคาหนึ่งนะครับ แล้วก็หุ้นขึ้นหุ้นขึ้นไปนะครับ ราคาสูงขึ้นเราขายนะครับ ได้กำไรนะครับ ปันผลนะครับนี่ เห็นไหมลงทุนไปหนึ่งล้านบาทนะครับ ในแต่ละปีมีรายได้ประมาณห้าถึงเก้าหมื่นบาทนะครับ อันนี้หุ้นตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ต้องไปดูกันเองนะครับ เงินปันผลจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนนะครับ ดูใน Settrade ได้นะครับหุ้นแต่ละตัวจะมีบอกนะครับ ตามภาพนี้เลย ความเสี่ยงนะครับ เราต้องรู้จากความเสี่ยงก่อน คำว่าความเสี่ยงก็คือความเป็นไปได้นะครับ ที่มันจะเกิดการขาดทุนนะครับ เช่นอันเนี้ยไปซื้อหุ้นที่ไม่มีปันผลนะครับ ปลายปีก็ไม่มีเงินจ่ายให้เรา แถมมูลค่าก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ เงินต้นที่ลงไปนะครับ มี ค่าลดลงนะครับ ขายหุ้นทิ้งเงินก็จะน้อยลงนะครับ ก็ อันนี้แหละ คนที่ดูหุ้นไม่เป็นนะครับ ก็ จะเจอแบบนี้นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เจอแบบนี้แล้วก็เลิกออกไปแล้วก็บอกว่าหุ้น ไม่น่าลงทุนเลยนะครับ ใครไม่อยากเจอแบบนี้นะครับ ต้องมาเข้าคอร์สพิเศษกับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับทุกอย่างเลยในการที่ดูหุ้นที่ดีนะครับ สแกนหุ้นแบบ เฉียบขาดมากนะครับ ดูด้วยตาปึ๊บเดียวรู้เลยนะครับ ว่ามันเจ๋งไม่เจ๋งนะครับ หรือใครนะครับ อยากจะเข้าคอร์สฟรีนะครับ ก็แชร์นะครับ คลิปต่างๆของ อ่าเพจอ่าของของคลิปของผมนะครับ ก็แชร์ให้เพื่อนนะครับ ยี่สิบ คนถึง ห้าสิบ คนนะครับ ลุ้นรับนะครับ เข้าคอร์สฟรีนะครับ มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เงินปันผลนะครับ ส่วนแบ่งจากการทำกำไรนะครับ ไม่คงที่นะครับ ต้องบอกก่อนว่า เงินปันผลเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ สภาพกิจการด้วย ปีนี้ธุรกิจดี ปีนี้ปีถัดมาธุรกิจอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น ส่วนแบ่งก็อาจจะไม่เท่ากันในแต่ละปีนะครับ มันก็ เป็นไปตามสภาพตลาดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มีรายได้จากหุ้นก็อย่าเพิ่งไปสร้างหนี้สินมากนะครับ เพราะว่ารายได้ไม่คงที่นะครับ แต่ว่า มันก็เรียกว่าชนะเงินเฟ้อนะฮะ อ่าเนี่ยนักลงทุนสามประเภทคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณเป็นประเภทไหนนะครับ คนที่เข้าวงการใหม่ๆนึกว่า อ่าเขาเขาจะถูกอ่า สอนให้เป็นเทรดเดอร์ไปในตัวนะครับ ก็คือซื้อถูกขายแพงอย่างเดียวไม่ได้ดูอะไรเลยนะครับ อันเนี้ยก็คือเทรดเดอร์นะครับ แต่ผมก็ไม่แนะนำให้คุณเป็นเทรดเดอร์ซะทีเดียวนะครับ ควรจะมาเป็น value investor ดีกว่านะครับ ซื้อหุ้นที่ดีๆนะครับ มีโอกาสในการเติบโตนะครับ เป็นธุรกิจที่อยู่ในเทรนด์นะครับในปัจจุบันเนี่ยเทรนด์โรงพยาบาลนะครับ wellness health well-being นะครับ แล้วก็พวกในส่วนของอาหารเสริมนะครับ การ การดูแลสุขภาพผู้สูงวัยเป็นเทรนด์ที่กำลังมา แล้วก็เทรนด์แข่งอนาคตก็จะเป็นพวกเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ การบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่ทำสามารถที่จะ ไปช่วยให้บริษัทต่างๆลดต้นทุนนะครับ ใช้เทคโนโลยีแทนกำลังคนได้เนี่ยก็จะเป็นเทรนด์เป็น บริษัทที่จะมีแนวโน้มเติบโตในอนาคตนะครับ ก็ไปลองดูว่ามีหุ้นไหนบ้างนะครับ ก็ลงทุนในหุ้นพวกนี้ก็จะทำให้เรานะครับ เรียกว่า ไหลไปตามเทรนด์แล้วทำให้เรามีโอกาส ได้หุ้นที่มีมูลค่าสูงขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือ passive นะครับก็เป็น เรียกว่าเป็นวิธีที่ คนส่วนใหญ่นิยมแล้วก็ได้ผลดีนะครับคือมีเงินเดือนหรือมีรายได้จากธุรกิจออกมาก็แบ่งมาซื้อเท่าๆกันทุกเดือนไม่ต้องไปดูกราฟอะไรแล้วรอปันผลปลายปีนะครับ อันนี้สิ่งที่ต้องมีในการเปิดพอร์ตหุ้นนะครับสามรายการนี้นะครับมีเงินต้นนะครับสำเนาบัตรนะครับสำเนาสมุดบัญชีนะครับเราก็ไปติดต่อได้เลย อ่านี่ค่าต่างๆที่ต้องรู้นะครับสินทรัพย์รวมสินทรัพย์รวมก็คือทรัพย์สินของบริษัทนั้นๆนะครับที่เราจะไปซื้อหุ้นเขานะครับ สินทรัพย์นะครับถ้ามากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแสดงว่าธุรกิจนะมีการเติบโตแล้วก็มีการซื้อทรัพย์สินเข้ามานะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าสินทรัพย์รวมสูงขึ้นแต่หนี้สินรวมสูงขึ้นด้วยเนี่ย อันนี้ก็ต้องดูส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับเหมือนกับคนเราเนี่ยเรามีบ้านหลายหลังมากขึ้นแต่สุดท้ายเราก็มีหนี้สินตามมาเนี่ยก็เท่ากับว่าเราไม่ได้รวยขึ้นนะ เราก็ต้องดูว่าถ้าสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้นแต่หนี้สินรวมน้อยลงหรือหนี้สินรวมเท่าเดิมนะครับไม่ได้มากขึ้นนะครับแต่ส่วนของผู้ถือหุ้นสูงขึ้นแสดงว่า สินทรัพย์มากขึ้นหนี้น้อยลงนะครับ ก็แสดงว่าเรามีความเรียกว่ามั่นคงมากขึ้นบริษัทก็เหมือนกันถ้าส่วนของผู้ถือหุ้นสูงขึ้นเรื่อยๆทุกปีทุกปีแสดงว่าบริษัทนั้นเป็นบริษัทที่มีแนวโน้มแข็งแกร่งแล้วก็เติบโตดีนะครับ อาร์ โอ เอ นะครับ Rate on Asset ก็ก็คือว่าผู้บริหารเนี่ย เอาทรัพย์สินต่างๆที่บริษัทมีมาทำให้เกิดเงินงอกเงย นะครับ เรียกว่าความสามารถในการนำทรัพย์สินนะครับมาทำให้เกิดเป็นเงินนะครับเก่งแค่ไหนยิ่งมากเปอร์เซ็นต์ยิ่งมากแสดงว่ายิ่งเก่งนะครับ ยิ่งดีนะครับ อาร์ โอ อี ก็คือเรียกว่าความสามารถของผู้บริหารเลยในการทำกำไรนะครับเทียบกับส่วนของเจ้าของนะครับเทียบกับทุน เรียกว่า อาร์ โอ อี เนี่ยจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่วัดได้ว่าผู้บริหารเก่งไม่เก่งนะครับบางทีนะครับในในธุรกิจธุรกิจหนึ่งนะวงการวงการหนึ่งถ้าเกิดว่า อาร์ โอ อี เนี่ยสูงกว่าเพื่อนบริษัทอื่นแสดงว่าบริษัทนี้เก่งกว่าเพื่อนนะครับแล้วก็ ต้องเล็งไว้แล้วว่าบริษัทนี้น่าสนใจนะครับ อ่า พี อี คืออะไร พี อี ก็คือพูดง่ายคือคุณลงเงินไปวันนี้สมมติคุณมีเงินอยู่แสนหนึ่งคุณซื้อหุ้นบริษัทนี้ไปเนี่ยซื้อโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะกี่ปีถึงจะคืนทุนอืม สมมติ พี อี เท่ากับสิบเท่ากับว่าเงินคุณเนี่ยสมมติลงไปล้านหนึ่ง ถ้า พี อี เท่ากับสิบ หนึ่งคุณต้องถือหุ้นนั้นไปสิบปีถึงจะสิบ หนึ่งล้านเนี่ยคืนนะครับถ้าถือนานกว่าสิบปีที่เหลือก็จะเป็นกำไรนะครับ พี อี จะมีความผันผวนตามกำไรที่ทำในแต่ละปีเพราะฉะนั้น อ่ามันก็เป็นค่าอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าเราต้องดูเทรนด์ของอนาคตด้วยนะครับ ถ้า พี อี ยิ่งสูงแสดงว่า หุ้นนั้นแพงนะครับ แล้วก็การที่คุณวางเงินไว้เฉยๆในหุ้นเหล่านั้นเนี่ยโอกาสที่จะได้ทุนคืนมันก็ยิ่งนานขึ้นนะครับหุ้นบางตัวนะครับมี พี อี ถึง สี่สิบถึงแปดสิบ นะครับแสดงว่าคุณต้องรอถึง สี่สิบ หรือ แปดสิบ ปีนะครับกว่าจะได้เงินต้นคืนนะครับ ก็ไปพิจารณาเอานะฮะ พี บี วี ก็คือ price per book value ก็คือราคาหุ้นที่อยู่ณปัจจุบันเนี่ย เมื่อเทียบกับมูลค่าของทรัพย์สินที่แท้จริงนะครับราคาที่แท้จริงคือ บี วี นะครับ ถ้า พี บี วี เท่ากับหนึ่งแสดงว่าราคาเนี่ยสมเหตุสมผลที่สุดนะครับแต่ถ้า พี บี วี ต่ำกว่าหนึ่งแสดงว่าหุ้นนั้นถูกมากๆเลย นะครับอันเนี้ยมันก็ เรียกว่าดูได้สองอย่างเนาะถ้า พี บี วี ต่ำกว่าหนึ่งแต่ว่า บริษัทนั้นขาดทุนตลอดมาหลายปีเนี่ยแสดงว่าบริษัทนั้นใกล้เจ๊งแล้วนะฮะแต่ว่าถ้าบริษัทนั้นเนี่ยมีส่วนของผู้ถือหุ้นสูงขึ้นมีการทำกำไรต่อเนื่องมาหลายปีแต่ พี บี วี ยังต่ำกว่าหนึ่งอยู่แสดงว่าคุณเจอของของถูกที่ไม่มีใครเห็นนะครับควรจะรีบลงทุน แล้วก็รอนะครับเดี๋ยวสักพักราคาหุ้นก็จะวิ่งขึ้นนะครับเวลามีคนมาเห็นนะครับ มูลค่าทางบัญชีนะครับก็ก็คือมูลค่าที่แท้จริงนั่นเองแล้วก็เรียกว่าเราสามารถดูได้เลยว่าบริษัทนี้มันมีค่าเท่าไหร่นะครับก็คือ บี วี นั่นแหละ นะครับอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนก็คือเรียกว่าส่วนแบ่งนะครับอย่างที่ยกตัวอย่างให้ตอนแรกก็คือว่ามีเงินเนี่ยเอาอะลงไป ลงเงินไปนะครับปลายปีได้กลับมากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือว่าเขาเรียกว่าเงินส่วนแบ่ง ของการเป็นเจ้าของนะครับอยากเป็นเจ้าของบริษัทก็เอาเงินลงทุนในหุ้นไปนะครับแล้วปลายปีก็จะมีส่วนแบ่งมาให้เขาเรียกว่าปันผลนะครับ วิธีดูกราฟนะครับเราจะมาสอนวิธีดูกราฟเบื้องต้นนะครับเราจะมีราคาหุ้นนะครับแนวรับแนวต้านการหาจุดซื้อขายแล้วก็แนวโน้มราคานะครับเนี่ยราคาหุ้นมันจะขึ้นลงตามกาลเวลานะครับมีขึ้นมีลง มีลงก็มีขึ้นนะครับแล้วก็ เวลาเราจะซื้อเนี่ยเราก็ต้องหาแนวรับแนวต้านนะครับโดยการดูยอด ราคานะครับที่มันขึ้นสูงสุดกับต่ำสุดนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราก็ตีเส้นแนวนอนเอาไว้แล้วก็จะเห็นเป็นแนวแล้ว ส่วนใหญ่เวลาแนวมันลงมานะครับเราก็จะซื้อเวลาทะลุแนว แนวรับนะครับแล้วก็ขายเวลาทะลุแนวต้านนะฮะ แต่คนส่วนใหญ่เขาบอกให้คุณผ่านทะลุแนวต้านแล้วค่อยไปซื้อนะครับทะลุแนวรับแล้วค่อยขายนะครับอันนี้ก็ ส่วนใหญ่อันนั้นมันเป็นทฤษฎีเก่าแล้วนะฮะก็ใช้ไม่ได้ผลละนะครับอย่าอย่าไปเชื่อนะฮะ อันนี้ก็คือแนวโน้มราคานะครับแล้วก็ตีนะครับเส้น trend line จากจุดต่ำสุดที่ผ่านมามาหาจุดที่ใหม่กว่านะครับเราก็จะเห็นเป็นแนวโน้มว่าเป็นขาขึ้นหรือขาลงในภาพนี้เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับเครื่องหมายบวกข้างบนก็คือความเป็นไปได้ที่ราคาจะพุ่งขึ้นไปถึงจุดนั้นนะครับณเวลานั้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็น แนวรับนะครับแล้วก็ ก็เรียกว่าเป็นโอกาสนะครับที่ราคาอาจจะตกลงมาได้ถึงระดับต่างๆนะครับที่เครื่องหมายบวกข้างล่างนี้นะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ ได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเข้าคอร์ส Exclusive นะครับการสแกนหุ้น นะครับแบบ สุดยอดนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับที่เพจนะครับ Lenhoon ไทยแลนด์หรือมาติดตามกันได้ที่ Channel Lenhoon นะครับแล้วก็ ใครอยากเข้าคอร์สนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับฟรีนะครับก็อย่าลืมนะครับแชร์ออกไปนะครับ ยี่สิบถึงห้าสิบ คนนะครับแล้วก็ลุ้นรับสิทธิ์นะครับคอร์สนั้นนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญแล้วก็เจอกันได้ในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ